เอาล่ะคนดูนะเวลานี้ก็เป็นเวลา 02:29 ซึ่งมันเป็นเวลาของเราอัศวินผู้กล้าที่จะมาตบเด็กเกรียนในโลกที่หนึ่งนั่นเอง ต้องซื้อเรือเอสนี่หว่ามันถึงจะเฟี้ยว เมแกนช็อปบริการขายไก่ตันราคาถูก และรับฟาร์ม เพียงแค่ทุกคนกดเข้าไปที่ลิงก์เว็บไซต์เมแกนช็อปทุกคนก็จะเจอไก่ตันผลตื่นการันตี 6 หมัด และไก่ตันผลโมจิการันตี 6 หมัด สุ่มโอเด้ง และยังมีกล่องสุ่มอื่นๆ เช่น ไก่ตันผลตื่นการันตี 3-5 หมัด กล่องสุ่มมีโอกาสได้เผ่า V4 และนอกจากนั้นยังมีไก่ตันสุ่มเผ่า V4 การันตีของเพียบ ซื้อขายไก่ตันราคาถูกได้ที่ เมเกนช็อป และมันจะมีคอมเมนต์บางส่วนว่าทำไมพี่ไม่ไปล่าค่าหัวหรือว่าไปตบคนที่โลก2ล่ะครับ หรือว่าโลก3นั่นเอง ก็เป็นเพราะ ไม่รู้ดิ ตาย ผมจะบอกให้นะ ที่ผมไม่ไปล่าค่าหัวที่โลก2และโลก3ก็เพราะว่าผมโหดเกินคาดไงครับ เอสกับเรือคู่ใจของเขานั่นเอง เดี๋ยวเราเปิดหาคีหาคนตบกันนะครับ โลกหนึ่งน่าจะมีคนตบง่ายอยู่ผมว่า เมื่อกี้แล้วก็ตบแซงโค้ดไปแล้วตัวหนึ่งโอเค ทุกคนตอนนี้ผมเปิดหาคีสังเกตนะครับเราเห็นตรงเกาะลอยฟ้านะครับ2ตัว แล้วก็ตรงเกาะอะไรไปนะคุกอิมเพลดาว1ตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะมุ่งตรงพุ่งทะยานไปที่มันแล้วก็ฆ่ามันนะครับหรือว่าตบมันนั่นเองสำหรับวันนี้ไม่เปิดหน้าอีกเช่นเคยนะครับ เป็นเพราะว่า ตายก่อน ก็เพราะว่าผมนั้นน่ะยังไม่ได้อาบน้ำอีกเช่นเคยครับ แล้วก็มันเป็นตอนกลางคืนและ ก็เลยแบบไม่สะดวกกับการเปิดหน้าประมาณนั้นตอนนี้เก็บไป2แล้วคอนโด เฮ้ยเชี่ยอะไรเนี่ยไอสัตว์ มันทะลุกำแพงด้วยเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ยเชี่ยอะไรเนี่ยไอสัตว์ เดี๋ยวเราจะใส่ไอเทมของคาตาโครีนะครับ เพื่อทำการหา ศัตรูเพิ่ม เพราะว่าไอเทมของคาตาโครีมันเห็นแบบมันมีแบบมันเพิ่มแบบวงกว้างของฮาคิสังเกตได้แบบเห็นชัดแจ๋ว โอเค ตัวนี้น่าจะกากเกินไปเลยฆ่าไม่ได้ ตอนนี้เราเห็นเลเวล345ครับกำลังตีบอสอยู่ มึงมานี่เลย มึงมานี่เลย มันโปรอีกแล้วว่ะตัวเนี้ยคนดู ตาย และทุกคนก็ไม่ต้องสงสัยนะครับ ว่าทำไมพี่แต่งตัวแบบเท่จังเลยครับ พี่เอาเงินมาจากไหน พี่เอา Robux มาจากไหนครับ ผมได้ทำการลืมไปนี่ว่าเมเกนช็อปไม่มีเว็บเติม Robux โอ้โห เมื่อกี้กำลังจะพูดเลยว่าเมเกนช็อปที่แท้เมเกนช็อปไม่มี บริการเติม Robux แต่มีขายไก่ตันนะครับคนดูมึงมานี่ไอ้พวกกระจอกโบอีกแล้วไอ้พวกเนี้ยมึงไม่ใช่สปิริตเกมมิ่งเลยว่ะ ไอไซโง่ ปักไก่เอ้ย เจอปักไก่ตัวที่2แล้วครับคนดู มึงจะไปไหน ปลาไก่ตัวที่สองมึงตายซะ ไม่ตายได้ไงวะน่ะ น่าจะไก่เกินนะครับผมเลยฆ่าไม่ได้เดี๋ยวเรามาฆ่าปลาไก่ตัวนี้กัน ไม่ตายอีกมันเกิดอะไรขึ้นน่ะคุณดู โอเคผมรู้แล้วสาเหตุก็คือมันปลาไก่เกินครับผมว่าเราจำเป็นต้องย้ายเซิร์ฟแล้วนะครับคุณดูณตอนนี้เราเจอคนแบบกำลังฟาร์มอยู่เพียบเลยผมว่าผมต้องไปเลื้อยมันสักหน่อยมาแล้วพวกกากเฮ้ยมาเลยพวกกากพวกกากกูมาแล้ว ให้ตบซะดีๆ มันกำลังตีแซงโค้ชอยู่ทุกคนผมไปตีมันตายละ ไปแดก เราเจออีก2ตัวครับเลเวล 1,800 กับเลเวล 2,400 เราจะไปทางไหนดีระหว่าง2ทางนี้ เราจะไปทางนี้ก่อนแล้วกันกูถามจริงพวกมันมาทำไมวะมันเลเวลตันแล้วนะอะไรวะเนี่ยแป๊บหนึ่งนะมันหายไปไหนวะตัวเมื่อกี้แบบนี้ไม่ใช่แล้วแบบนี้ไม่ใช่แล้ว มันแปลกๆแล้วแบบเนี้ยเฮ้ย ว่าละไอ้เคียนี่โป ไปแดก โอเค ฉันจะมากำลาบโป ไอ้พวกกระจอกทั้งหลายมานี่ ตายไปซะเจอเอสมาดักที เอาล่ะทุกคนในคลิปนี้เราก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่ามันก็ดึกแล้วนะทุกคนผมก็แบบไม่มีสมองในการอัดคลิปต่อแล้วก็แบบเชื่องช้านิดนึงสำหรับคลิปนี้เอสขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเอสจะมาล่าค่าหัวที่โลก2โดยใช้ผลไฟแล้วก็เปิดหน้าด้วยนะครับทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กันหน่อยนะสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว เอสขอนอนก่อนไม่ไหวเลย เว้ยมันฆ่าง่ายหรอกเล่นผลพาด้วยไง มาดิ กูคาดแขนกับผลพาด้วยมาดิ เกลียดผลพระมึงมาดิโง่สวยตายหนึ่ง ตัวที่สองกำลังตามมาเฮ้ยโดนเปิดแล้วหนึ่ง มึงมานี่เลย ดูมันวิ่งช้าเผ่ามนุษย์อะ โดนกูแล้วโดนละ สวยตาย อย่างน้อยก็ตายอ่ะคนดูแบบดีกว่าไม่ได้คิวอ่ะเนาะทีเนี้ยผมจะตายอีกสักคิวแหละโมจิกูขอแก้ตัวใหม่มึงมานี่ มันจะหนีผมแล้วคนดู โดนละหนึ่งโดนละ มานี่เลย กูจะเอามึง ปิงปิง ตายสวยโอ้โหโคตรแรงของมนุษย์โคตรแรง damage เพิ่มแรงจัดเอาเหรอครับน้ำแข็งเอาเหรอ กูจำได้มึงหนีกูนี่หว่าไอตัวเนี้ยมันวิ่งเร็วจัดเลยมึงดูดิ ไอ้เหี้ย สวยได้อยู่ได้อยู่อีกสักตัวก็ยังได้ สวยได้ ช่องทางการติดตาม BMKTV ช่อง YouTube BMKTV อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะครับช่อง TikTok BMKTV 12อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะครับผมลงคลิปทุกวันเลยนะแล้วก็ ขาดอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคน Facebook BMKTV Waetthaisong นะครับก็อย่าลืมมาแอดเพื่อนมาติดตามทางช่องทางนี้ได้นะครับ แล้วก็ผมฝากอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับว่า ผมกลับมา stream ทุกวันแล้วนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมมาให้กำลังใจมาเล่นด้วยกันได้นะครับทาง stream BMKTV เลยนะครับ